สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตงานนะ มารีวิวงานนะฮะที่มาส่งลูกค้านะฮะแถวแถวบางนาแล้วกันนะ บางนา เออมื้อนี้ก็ได้แบบเป็นเด็กเทพนะครับ นะเป็นเด็กเทพเครื่องมือนะครับ มาเก็บงานให้ลูกค้านะครับ มาเอ่อเก็บงานให้ลูกค้า จากที่เมื่อวานเอามาลงไว้นะฮะก็มีส่วนเพิ่มเติมเล็กน้อยนะฮะก็เลยมา ก็ได้มีโอกาสมารีวิว ด้วยเลยนะครับ นะ อ่า ใครนะกำลังมองหานะครับน็อกดาวน์นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ก็นี่เลย ติดต่อสอบถามได้นะครับหจกสุทินคอนเทนเนอร์ ชื่อนี้แน่นอนนะฮะชัวร์นะครับ ผลิตจริงส่งจริงนะฮะ อ่า ถ้าจะสายตรงเข้าหาผมเลยก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง นะครับผมเบอร์นี้อ่าสายตรงแล้วก็มี เอ่อเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะ สนใจก็แอดไลน์ สอบถามข้อมูล อ่าได้ทุกส่วนนะฮะ สงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยนะครับผม จะได้อ่า เขาเรียกว่า สาธยายให้ถูกจุด <laughs> นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเออ อันนี้วัสดุอะไร อันนั้นวัสดุอะไรนะฮะ ถามได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเหมือนหลังนี้ก็ด้านนอกนะครับ เป็นผนังเมทัลชีท นะครับ สีเทานะฮะสีสำเร็จ ภายในก็กรุผนังด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา หก มิลนะครับ ขนาดเอ่อ สามเมตรคูณสี่เมตรนะฮะแล้วก็ ระบบไฟนะมีให้สี่หลอดนะครับปลั๊กให้สองจุดนะครับ แล้วก็ ปูพื้นกระเบื้องยางนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพิ่มเติม ส่วนไหนก็ บวก ค่าแรงค่าของไปนะฮะแต่ตรงนี้ก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งหนึ่งบาน นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นบาทนะครับ ถ้าแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรส่วนไหนนะ ก็มีแบบนี้เลย ไอ้ท่อไฟด้านหน้าแล้วก็นี่ ไอ้บล็อกไฟนี่ผมแถมนะ เผื่อให้ลูกค้าเอ่อนำมาติดตั้งไฟที่มันหมุนหมุนนะฮะ หมุนหมุนที่เขาติดตั้งกัน หน้าร้านตัดผมเนาะเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านตัดผมนะครับ ก็ประมาณนั้นนะประมาณนั้น ถ้าผมมีอย่างเพิ่มเติมกับราคานี้เลยครับหกหมื่นนะฮะขนส่งก็ แล้วแต่ ระยะทางนะครับ แล้วแต่ระยะทาง อ่าเอาโอเคครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ